นะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางคนเห็นตัวเลขตัวอะไรที่บอกตรงนี้ก็คือนะครับ ใช้ถ่านนะครับ ในการจุดแก๊สใส่ถ่าน มันมีถ่านเนาะ ปิดอัตโนมัตินะครับ น้ำอุ่นใช้แก๊สนะครับ ประหยัด นี่ครับ มีถ่านอยู่ตรงนี้สองก้อน เปิดออกนะครับ จะมีถ่านใหญ่ๆเลยนะครับ ถ่านตัวใหญ่เลย ถ่านใหญ่ ไฟฉายใหญ่รุ่นเก่านะ ชื่อว่าตาห่านตาช้างอะเนาะ นี่ตัวใหญ่นะ ถ่านวิทยุรุ่นเก่าตัวใหญ่ มีนะครับ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ถ่านนะครับ มีขายนะครับผม ก็แนะนำนะครับ ประหยัดแบตเตอรี่ เซฟแบตเตอรี่สำหรับบ้านไร่ไปนาที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง น่าไปใช้โซลาร์เซลล์ในการเอาไปขับโหลดน้ำอุ่น โอ้ แบตอายุสั้นนะครับ อ้าว ครับผม อ้าว นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำอุ่นแบบใช้แก๊สนะครับ แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้า สำหรับไอ้ท่านที่ใส่โซลาร์เซลล์เนาะ นอนไฮ่นอนนา หรือว่าบ้านพักตากอากาศที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง ก็แนะนำแบบประหยัดนะครับ ประหยัดคือใส่แก๊สนะ เอาไงหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ เวลาแม่ค้าเขาขายก๋วยเตี๋ยวนี่ เขาต้มตลอดนี่ ต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวตลอด แก๊สถังหนึ่งนี่ครับ ถังไอ้แบบอาหารธรรมดาเนี่ยเนาะ ถังครัวเล็กๆนี่ ถังประมาณนี้แหละ ผมก็บ่ฮู้ว่าจักลิตรเนาะ ประมาณนี้ 16.3 อะไรนี่แหละเนาะ ประมาณนี้ นี่ถังประมาณนี้ เขาก็หุงต้มแก๊สเขาก็ได้หลายอาทิตย์น่ะ 2-3 อาทิตย์นะครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อหนึ่ง อันนี้ก็เขามาใส่แบบน้ำอุ่น เพราะว่าน้ำอุ่น คนอาบแล้ว ถ้าอาบปกตินะไม่เกิน 15 นาทีหรอก อาบน้ำเนาะ แล้วก็หน้าหนาวนะ บัดนี้มันก็อาบคราวเดียวมันก็ปิดแล้วนะครับ แล้วทำงานอัตโนมัตินะครับนะ มีระบบการเปิดแก๊สจุดไฟ แล้วก็มีการทำความร้อนอัตโนมัติเมื่อเราเปิดน้ำเนาะ เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่ง อันนี้ครัวน้ำอยู่นะ คือการทดสอบนี่ เราเปิดน้ำเลย แล้วก็จะทำงานเหมือนระบบไฟฟ้าเลย นี่ มีอุณหภูมิ มีอะไรให้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ เห็นไหม แล้วก็ฮ้อนเลยนะ นี่ ไอออกเห็นบ่ นี่ร้อนนะครับนี่ นี่ไอออก ไอออกเลยนะ เห็นไหม นี่เราเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ปรับเอาเลย อันนี้คือเอาน้ำซอย อันนี้น้ำช่วย มันมีแบบน้ำเย็นเข้าช่วยด้วย นี่เข้าช่วยมาก เข้าช่วยน้อย เห็นไหม ถ้าจะเอาร้อน นี่เห็นไหม มีการเผาแก๊ส นี่เห็นไหม มีการเผาแก๊สนะ อันนี้ก็คือเราจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ล็อกไว้นะครับ นี่ ซัมเมอร์ หน้าร้อนก็ปรับไปเย็น ก็ปรับน้ำช่วย นะนี่ max min นี่ครับ นี่ปรับน้ำซอยนะน้ำแห้งก็จะเย็นนะครับไอบ่ค่อยออกนี่จะเย็นหน่อย เย็นหน่อยอุ่นๆหน่อย นะครับถ้าเราปรับน้ำช่วย ถ้าปรับน้ำเยอะนี่ปรับน้ำเยอะ max ก็คือถ้าปรับน้ำเยอะ ปรับน้ำเยอะก็จะ ไม่ค่อยร้อนนะครับปรับเอาอันนี้สำหรับหน้าร้อน นี่ water สำหรับ นะครับ อันนี้สำหรับ winter สำหรับหน้าหนาวหรือมั้งหน้าหนาวแหละ summer ในหน้าร้อนนี่หน้าหนาวมันก็จะร้อนเราปรับอุณหภูมิก็จะขึ้นอัตโนมัติเห็นไหม แต่เราปิดน้ำก็จะปิดอัตโนมัติเลยผมปิดก๊อกเนาะ เนี่ย นั่นก็จะปิดนะปิดระบบแก๊สอัตโนมัติเลยครับไม่มีการรั่วไหลเนาะ นะครับอันนี้คือ control แก๊สนะครับ control แก๊สอันนี้ปรับ ค่อยคือ min นะครับนี่ปรับเยอะคือ max นี่ครับนี่ แก๊ส control เนาะนี่คือปรับแก๊สแห้งแก๊สค่อยแหละแต่ว่าเราปรับแก๊สไว้นิดเดียวไม่ต้องจ่ายแก๊สหลายเพราะว่า ระบบน้ำอุ่นการอาบน้ำนี่น้อยเดียวกับแป๊บเดียวก็ร้อนนะแล้วก็เปิดน้ำก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ หรือเราไม่ได้ใช้นานๆเราก็ไปปิดหัววาล์วแก๊สเลยนะครับคุณ50 กว่าองศา พี่น้อง เอาแบบต้มมาม่าได้ก็ได้เนาะ อันนี้คือแนะนำนะครับแนะนำสำหรับท่านที่แบบ บ้านนอกดาวนอนไร่นอนนานะครับอยู่ป่าอยู่สวนอยู่เขาบ่มีไฟฟ้าเขาบ่ถึงถ้าไปใส่ระบบอินเวอร์เตอร์จ่ายเป็นไฟฟ้ามาขับน้ำอุ่นเนี่ยมันจะสูญเสียแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ เอาง่ายแค่หม้อหุงข้าวเนี่ยก็กิน ดึงแบตมหาศาลแหละตามผมลง test ให้หลายคลิปนะพี่น้องไปเบิ่งเอานะครับในกันตภณโซล่าเซลล์ไปเบิ่งเอาครับผม test วัดแอมป์วัดอะไรเนี่ยกินกระแสมหาศาลเลยแค่หม้อหุงข้าวลูกเดียวนะประมาณสัก 700-800 วัตต์ไม่เกิน 1,000 วัตต์เนี่ย โอ้กินกระแสนี่ มหาโหดเลยนะครับ อันนี้อุณหภูมิก็วิ่งขึ้นที่สามารถพลิกได้เนาะ มันก็จะน้ำก็จะร้อนแห้งเบิ่งไอออกเนาะ เห็นไอออกวะนี่ ไอออกหวนๆเลยแล้วก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อสูงสุดแล้วก็เบาแก๊สอันนี้เป็นหน้าหนาวเราปรับไปนี้เนาะถ้าหน้าร้อนมันจะมีน้ำช่วยเยอะนี่หน้าร้อน อุณหภูมิก็จะลดอัตโนมัติแล้วก็ ปรับน้ำเอาเร่งน้ำเอา นี่ครับนี่เห็นไหม เร่งน้ำเอาน้ำก็จะแห้ง อุณหภูมิก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะมันมีน้ำซอยเนาะนี่ลดลงมาเรื่อยๆเห็นไหมอุณหภูมิความร้อนที่เหมาะสมยิ่ง หน้าหนาวก็ปรับอยู่ประมาณ35ก็ถือว่าอุ่นคักแน่แล้วเวลาเราปิดวาล์วก็ปิดอัตโนมัติเลย เป็นการแนะนำแบบใหม่สำหรับท่านที่ ใช้โซล่าเซลล์แล้วต้องการให้ save แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าระบบความร้อนระบบฮีตเตอร์ ฮีตเตอร์จะกินไฟมหาศาลเลย ฮะสนใจก็โทรสอบถามกัน กันตภณโซล่าเซลล์ที่เบอร์ 096-4975827 เบอร์ไลน์เก่านะครับ ที่เข้าไม่ได้ก็คือโทรได้ตลอดเหมือนกัน 064-2713876 76 นะครับ แล้วก็เบอร์แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกนะทั่วโลกหมายถึงคนที่ไปทำงานต่างประเทศคนไทยเราเนี่ย ก็ ให้ไปติดตั้งต่างจังหวัดให้พ่อให้แม่ให้ ลูกให้หลาน อยู่ต่างจังหวัดเนาะเพิ่นก็ สอบถามมาก็ให้ไปติดตั้งโอนเงินโอนทองมาจากไปติดตั้งต่างจังหวัดก็ แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกมันจะขึ้นกันตภณคนคิดได้ถือปั๊มตัวใหญ่นะ 096-2844450 096-2844450 แอดไลน์ด้วยเบอร์เนาะนี่ก็มา เฮ็ดหน้าเบิ่งเห็นบ่35อัตโนมัติเลย เปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้ปรับน้ำช่วยเยอะนะครับ ปรับน้ำช่วยเยอะแล้วก็ลดน้ำลดน้ำเนาะ ก็จะลดออกมา ปรับน้ำช่วยเยอะ แล้วก็ปรับ control น้ำตรงนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมปรับ control น้ำ อุณหภูมิก็จะขึ้นถ้าน้ำน้อย ก็การต้มน้อยน้ำน้อยก็เหมือนไอ้กาน้ำร้อนนะถ้าเขาใส่น้ำน้อยก็เดือดไว้ นี่แหละก็ มี control ให้เบิ่งทุกมุมทุกจุดอ่ะครับผมตามนั้น